สวัสดี อรุณสวัสดิ์ ยามเช้าอีกเช่นเคย วันนี้ภารกิจของเราไปคอกวัว ปล่อยวัวเหมือนเดิมครับ โอ้ มะม่วงสุกร่วงสองลูก โอ้ย สองลูกเลยนี่ โอ้ พอได้กินอยู่นี่ หนึ่งลูก นี่ลูกที่สอง ลูกที่สอง สวยงามเลยลูกที่สองเนี่ย ได้กินแล้วสองลูกสามลูกแล้ว เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอา เริ่มสุกคาต้นร่วงแล้ว ต้องเก็บ ไม่ได้เก็บ ก็สวย สุกคาต้นร่วงแล้ว วันนี้ร่วงสองลูก เก็บบ่ม มันก็ดกดีอยู่นะ เดี๋ยวตอนเลิกงานมามีเวลาเก็บ แต่ฟ้าลั่นแล้วเน่า แตกเน่า ฟ้าลั่น ร่วงมันแตกเน่าหมด แตก แตกเยอะเลย มีแต่ลูกแตก ต้องเก็บบ่มให้หมดเลย เก็บบ่มให้หมดเลยนี่ ปลูกไว้สามสี่ต้น ไปดูน้ำดอกไม้ร่วงไหม มีลูกสุกร่วงไหม น้ำดอกไม้ ดอกไม้มันก็เริ่มแก่แล้ว ไม่เห็นมันมีลูกสุกร่วง ครับ แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เลิฟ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  กำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆ